ค่ะก็ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์นะคะเมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วแหละว่าบรรจุภัณฑ์ของเราเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญนะคะในการที่เราจะเป็น นักออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่ดีได้เนี่ยก็คือจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ นอกจาก มีความคิดสร้างสรรค์เรายังจะต้องบ่มเพาะนะคะความรู้เกี่ยวกับเรื่องของบรรจุภัณฑ์ให้มีเยอะขึ้นนะคะซึ่งก็ ในส่วนของเรื่องราวบรรจุภัณฑ์นะคะยังมีข้อมูลเยอะแยะอีกต่างๆมากมายไว้นะคะถ้าเราเจอกันนะคะในรายวิชาเกี่ยวกับเรื่องบรรจุภัณฑ์อาหารเนี่ยเดี๋ยวครูชมบีเนี่ยจะนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ อ่ะเรามาในครั้งนี้กันก่อนในครั้งนี้เนี่ยคงจะต้องเน้นในส่วนเรื่องของพลาสติกเพราะว่าเป็น topic สำคัญเลยนะคะใน ช่วงนี้ที่เรากำลังพูดถึงและก็มีผลนะคะต่อ อนาคตของ เราทั้งประเทศไทยแล้วก็โลกที่เราอาศัยอยู่นี้นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่จะไปดูปัญหาของพลาสติกนะคะที่มีผลเรามาดูกันก่อนว่าพลาสติกเนี่ยคืออะไร พลาสติกนะคะก็คือสิ่งที่มนุษย์เราผลิตขึ้นโดยการนำวัตถุดิบจากธรรมชาติเช่นน้ำมัน ปิโตรเลียมก๊าซธรรมชาติถ่านหินแล้วก็เส้นใยจากพืชนะคะพลาสติกต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาประกอบกันเป็นพลาสติก พลาสติกบริสุทธิ์ที่ยังไม่ได้เจือหรือผสมวัตถุอื่นใดเราเรียกว่าเรซิน เราก็ไม่นิยมนำเรซินบริสุทธิ์มาขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์โดยตรงนะคะแต่เราจะต้องมีการเติมหรือเพิ่มส่วนอื่นๆเนี่ยเข้าไปในเรซินด้วยแล้วก็ ผลิตออกมาเป็นพลาสติกชนิดต่างๆนะคะอาจจะเป็น PP PE หรืออะไรก็แล้วแต่ ทั้งนี้ก็เพื่อช่วยให้พลาสติกนิ่ม เพิ่มความทนทานต่อความร้อนเพิ่มความต้านทานต่อการสึกหรอหรือการเสื่อมของบรรจุภัณฑ์หรือเติมสารบางอย่างให้พลาสติกมีความเสถียร นะคะซึ่งก็สิ่งที่เติมลงมาเนี่ยนะคะก็มีผลต่างๆมากมายกับบรรจุภัณฑ์แล้วพลาสติกต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่เหมาะสม ก็สามารถที่จะนำมาใช้ในการบรรจุผลิตภัณฑ์อาหารหรือสัมผัสอาหารได้โดยตรงโดยปลอดภัยต่อผู้บริโภคได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นค่ะคนเราก็เลยนิยมนะคะนำพลาสติกมาใช้ในการบรรจุในผลิตภัณฑ์อาหาร ซึ่งชีวิตประจำวันเราก็ใช้เยอะอยู่แล้วแหละ แล้วคราวนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องรู้นะคะในฐานะถ้าเราเป็นผู้บริโภคในชีวิตประจำวันเราอาจจะไม่ได้เป็นผู้ผลิตใช่ไหมคะเราไม่ได้อยู่ในโรงงานพลาสติก แต่ถ้าเราเป็นผู้บริโภคเราต้องพบเจออยู่แล้ว เราสามารถรู้ข้อมูลอะไรได้บ้างครูชมบีก็มาฝากกันนะคะว่าพลาสติกเนี่ยเขาระบุออกมาด้วยการใช้ลักษณะแบบที่เห็นในรูปนะคะที่เป็นตัวเครื่องหมายเหมือนลักษณะสามเหลี่ยมแล้วก็มีตัวเลขด้านในนะคะเป็นลูกศรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ตัวเลขต่างๆมีตั้งแต่1ถึง7หมายถึงอะไรบ้าง เลขแรกเลยนะคะคือเลข1หมายถึงโพลีเอทิลีนหรือเทเรฟทาเลตหรือ PET ที่เราเรียกว่าเพชรนั่นเอง คือพลาสติกนะคะขวดพลาสติกใส ที่สามารถมองทะลุก็คือโปร่งแสงเห็นด้านในได้มักนิยมบรรจุน้ำเปล่าน้ำอัดลมน้ำมันพืชแล้วก็เครื่องปรุงอาหาร เขาก็จะให้สัญลักษณ์เอาไว้นะคะอยู่ที่ก้นขวด นะคะเราก็จะเห็นเลยว่าเขาทำเป็นสัญลักษณ์เหมือนลูกศรนะคะ3อันเนี่ยเรียงกันวนเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ใส่เลข1อยู่ตรงกลางนะคะเราอาจจะเรียกว่า เป็นขวดเพชรก็ได้นะคะอันนี้ก็คือเบอร์1ส่วนเบอร์2นะคะก็คือขวดที่เป็นโพลีเอทิลีนความหนาแน่นสูงหรือ HDPE มีสีขาวนะคะหรือจะเป็นสีอื่นที่เป็นสีทึบ โดยขวดนี้เนี่ยจะเหนียวแล้วก็ทนทานกว่าขวดเพชร เราก็จะเห็นนะคะว่าเขามักจะบรรจุขวดนมนะคะขวดแชมพูน้ำยาปรับผ้านุ่มผลิตภัณฑ์ซักผ้าหรือกระปุกยา ซึ่งก็จะมีเนื้อพลาสติกที่เหนียวมากกว่าขวดเพชร เขาก็จะให้สัญลักษณ์เป็นเบอร์2นะคะแล้วก็อาจจะเรียกว่าเป็นขวด HDPE หรือ HD แล้วก็ขีด PE เบอร์ 3 เป็นขวดโพลีไวนิลคลอไรด์หรือ PVC เป็นวัสดุที่เป็นแบบแข็ง หรือจะเป็นยางก็ได้นะคะ เป็นหลอดพลาสติกแบบแข็งโดยพลาสติกนี้เนี่ยเขาประกอบ นะคะจากคลอรีนเป็นองค์ประกอบ ซึ่งสามารถที่จะตกค้างเป็นมลพิษต่อสุขภาพของเราผู้บริโภคแล้วก็สิ่งแวดล้อมได้ นะคะซึ่ง ถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มี เลข 3 แบบนี้อยู่เป็นประจำแสดงว่าเราใช้ ผลิตภัณฑ์พลาสติกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมน้อยมากคือไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเลยนะคะดังนั้นเนี่ยตัวในกลุ่มของ PVC เนี่ยก็ ถ้าตอบโจทย์เรื่องของการใช้งานก็คงจะทนทานแต่เรื่องของสิ่งแวดล้อมก็คือไม่ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเท่าไหร่นักเลยนะคะ ในบรรดา7เบอร์เนี่ยเบอร์3เนี่ยไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุดนะคะ เอามาดูเบอร์4เบอร์4ของเรานะคะก็คือพลาสติกแบบโพลีเอทิลีนความหนาแน่นต่ำหรือ LDPE เป็นฟิล์มพลาสติกที่ยืดหยุ่นได้นะคะมีหูหิ้ว หลอดพลาสติกหรือเป็นพลาสติก wrap สำหรับห่ออาหาร ตัวนี้ก็นิยมใช้กันมากนะคะแต่ก่อนเนี่ยก็เคยมีคนรู้จักนะคะเป็นเพื่อนชาวต่างชาติเนี่ยก็จะบอกว่า คนไทยเราเนี่ยใช้ถุงหูหิ้วเนี่ยเยอะมากเอะอะเอะอะก็ใช้ถุง ก็จริงนะคะเวลาเราซื้อขนมอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องใส่ถุงพลาสติกซื้อน้ำก็ใส่ถุงพลาสติกซื้อของเครื่องใช้อะไรก็แล้วแต่ก็ใส่ถุงพลาสติกนะคะดังนั้นเนี่ยหลังๆเรื่องของการใช้ถุงผ้าเนี่ยก็เลยมีบทบาทมากขึ้นนะคะก็ ถ้าช่วยกันนะคะใช้ถุงผ้าเราก็จะได้ลดการใช้พลาสติกตรงนี้เนี่ยไปได้เยอะเลยนะคะ เลข 5 บ้างคราวนี้มาที่เลข 5 คือโพลีโพรพิลีนหรือ PP จะเป็นกลุ่มพลาสติกแข็งถูกใช้เป็นบรรจุภัณฑ์อาหารเช่นถ้วยโยเกิร์ต ถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบแข็งเราก็จะเรียกพลาสติกแบบนี้ว่าเป็นเบอร์ 5 หรือ PP ต่อมาถ้าเป็นเบอร์ 6 เป็นโพลีสไตรีนหรือ PS นะคะ เป็นพลาสติกที่มีลักษณะแข็งและมันวาวนะคะหรือบางทีเราก็เรียกเป็นพลาสติกเหมือนถุงแก้ว เปราะแตกง่ายนะคะก็นิยมเอามาทำเป็นถุงแก้วนะคะที่เราใส่พวกขนม ต่างๆที่เป็นเหมือนเวลาเราไปตามงานนะคะหรือโอท็อปหรือตามร้านต่างๆที่ ผลิตแบบครัวเรือนนะคะแล้วก็ขายไม่ได้เชิงอุตสาหกรรมพาณิชย์เท่าไหร่นักเนี่ยก็จะบรรจุผลิตภัณฑ์อาหารในถุงแก้วนะคะเนื่องจาก มีความแข็งและมันวาวนะคะก็จะเห็น ผลิตภัณฑ์อาหารภายในได้ชัดแต่วัสดุเหล่านี้เนี่ยไม่ค่อยช่วยกันในเรื่องของการซึมผ่านอะไรมากนักนะคะก็ไม่ได้ช่วยอายุการเก็บได้เยอะเท่าไหร่นัก หรือจะเอามาใช้ในการทำเป็นช้อนส้อมนะคะก็จะเป็นในส่วนของ PS หรือเบอร์ 6 นี่เอง ส่วนเบอร์สุดท้ายคือเบอร์ 7 จะมีลักษณะ เป็นสัญลักษณ์เบอร์ 7 หรือมีคำว่า author อยู่ กำกับไว้ เป็นพลาสติกแข็งใช้ซ้ำได้นะคะไม่ว่าจะเป็นขวดนมเด็กขวดน้ำดื่มกล่องใส่อาหารพลาสติกชนิดนี้เนี่ยแม้ใช้ซ้ำแต่เราก็ต้องระวังสารนะคะที่เราเรียกว่าสาร BPA ซึ่งสารนี้เมื่อปนเปื้อนเข้าสู่ร่างกายจะส่งผลเสียต่อเซลล์สมองและก็ระบบประสาท ส่งผลกระทบต่อระบบสืบพันธุ์รวมไปถึงการหลั่งฮอร์โมนการเจริญเติบโต ซึ่งก็เราจะเห็นนะคะถ้าเป็นขวดนมเด็กเนี่ยบางยี่ห้อก็ไม่ใช่บางยี่ห้อเกือบทุกยี่ห้อเลยจะระบุไว้เลยว่าปลอดสาร BPA ก็เพราะว่า BPA มีผลกระทบต่อร่างกายแบบนี้นี่เอง สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะก็มีผลกระทบต่อร่างกายเรานะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมเราอย่างชัดเจนดังนั้นเมื่อเรารู้แล้วนะคะเราก็สามารถที่จะ เลือกใช้คือจริงๆเราอาจจะเลือกใช้ไม่ได้เพราะว่าอาหารที่เราอยากทานเนี่ยอยู่ในบรรจุภัณฑ์นั้นอยู่แล้วนะคะ เราก็ ฐานะผู้บริโภคเมื่อบริโภคเสร็จเราอาจจะช่วยกันแยกขยะให้เป็นสัดส่วนได้นะคะเพื่อจะง่ายต่อการกำจัด ก็เริ่ม กันทีละเล็กทีละน้อยนะคะจะได้ฝึกให้เป็นนิสัยแล้วก็ต่อไปเนี่ยถ้ามีเรื่องของการรณรงค์ในการแยกขยะให้เป็นสัดส่วนเราก็สามารถที่จะทำได้เลยโดยเป็นกิจวัตรหรือเป็นนิสัยของเราไปโดยปริยายนะคะ อ่ะคราวนี้นะคะเรามารู้จักกับ พลาสติกที่เรามักใช้ในชีวิตประจำวันเราสักหน่อย ตัวอย่างเลย เนี่ยเรามักใช้มากเลยก็คือเรื่องของถุงร้อนกับถุงเย็นนะคะถุงร้อนเนี่ยก็จะบรรจุในส่วนของแกงอาหาร ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าถุงร้อน เอ๊ะ คืออะไร ถุงร้อนนะคะจะมีลักษณะเป็นแบบใสใสเหมือนแก้วก็คือตัว PP นี่แหละ ทนความร้อนได้สูงมากกว่า 100 องศาเซลเซียส สามารถใส่น้ำเดือดได้ หรืออาหารที่ร้อนจัดได้ แต่ถุงนี้ไม่ทนความเย็น ดังนั้นถุงร้อนก็เหมาะต่อการใส่ของร้อน จะไปแช่น้ำแข็งแล้วเอาไปเข้าช่องฟรีซนะคะ เพื่อจะมากินเป็นไอติม หรืออะไรอย่างนี้เนี่ย ก็อาจจะไม่เหมาะสมถ้าใช้ถุงร้อน ถุงร้อนก็ควรใช้กับอาหารร้อนนะคะ ถุงร้อนแบบขุ่นก็มีนะคะ ถุงร้อนแบบขุ่นเนี่ยก็จะได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เนื่องจากแข็งแรงน้ำหนักเบา แล้วก็ราคาถูก ทนความร้อนได้ถึง 100 องศาเซลเซียส แล้วก็ทนความเย็นได้ถึง 0 องศาเซลเซียส จึงใส่ทั้งอาหารร้อนแล้วก็เย็นได้ แต่ก็คือไม่สามารถใส่อาหารที่ร้อนถึงจุดเดือด หรือเกินจุดเดือดได้ คือถ้าอาหารเนี่ยร้อนสัก 100 นิดๆขึ้นไปนะคะ 101 ขึ้นไปเนี่ยจะเกิดการละลายหรือการเสียรูปอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งอาจจะไม่ปลอดภัย ปนเปื้อนมากับอาหารได้ อันนี้ก็ ผู้ผลิตนะคะก็ต้องมั่นใจว่าบรรจุภัณฑ์อาหารของคุณที่ใส่มาเนี่ยอุณหภูมิอยู่ในช่วงนี้ ไม่เกิน100 องศาแน่นอน ถ้าเกินเมื่อไหร่ไม่เหมาะสมแล้วนะคะสำหรับถุงร้อนแบบขุ่นต้องใช้ถุงร้อนแบบใส อย่างเราจะเห็นนะคะเวลาเราไปซื้ออาหารตามร้านต่างๆ ที่เป็นสตรีทฟู้ดเนี่ย อาจจะสมมติซื้อลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นทอดเพิ่งทอดมาในน้ำมันร้อนๆใช่ไหมคะน้ำมันก็ยังร้อนอยู่เลย แล้วน้ำมันเนี่ยจุดเดือดของเขาสูงเกิน100 องศานะคะ ของที่จะทอดให้ร้อนในน้ำมันได้ต้องทอดที่ 180 องศาเซลเซียสขึ้นไป เมื่อทอดเสร็จแล้วตักใส่ถุง ถุงร้อนก็ไม่ควรจะเป็นถุงร้อนแบบขุ่น ควรจะเป็นถุงร้อนแบบใสนะคะเดี๋ยวนี้เราจะเห็นถุงใส่ลูกชิ้นทอดบางทีเป็นถุงร้อนแบบขุ่นมีหูหิ้ว เหมือนถุงใส่น้ำอัดลมอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ไม่เหมาะสม ดังนั้นถ้าเรานะคะในฐานะผู้บริโภคเรารู้แล้ว เราก็อาจจะ หลีกเลี่ยงซะหรือไม่ซื้อนะคะ แล้วก็ให้ความรู้กับคนอื่นๆ เพื่อสุขภาพของเขานะคะ แล้วก็ถ้าเราเป็นผู้ผลิตเราก็จะต้องใช้บรรจุภัณฑ์ให้เหมาะสมเช่นเดียวกัน มาดูถุงเย็น ถุงเย็นนะคะก็จะเป็น LDPE คือโพลีเอทิลีนแบบความหนาแน่นต่ำนะคะ มีความยืดหยุ่น โดยถุงเย็นเนี่ยทนอุณหภูมิต่ำได้มากถึง-40 องศาเซลเซียส ทำให้ถุงชนิดนี้ไม่กรอบและแตกได้เมื่อแช่ในช่องแช่แข็ง เพราะว่าอุณหภูมิแช่แข็งทั่วไปเราก็จะอยู่ที่-18 องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งถุงเย็นเนี่ย ทนเย็นละ ส่วนความร้อนเนี่ยเขาทนได้เพียงแค่ 80 องศาเซลเซียส จะเอาถุงเย็นนะคะไปใส่ลูกชิ้นทอด ไปใส่แกงร้อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เหมาะสม ดังนั้นนะคะเราก็จะต้องเลือกใช้นะคะบรรจุภัณฑ์เนี่ยให้ถูกกับชนิดของอาหาร หรือผู้บริโภคเราก็ต้อง เลือก ซื้อนะคะใน ชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ในบรรจุภัณฑ์อาหารนะคะที่มีเหมาะสมกับอาหารชนิดนั้นด้วยเช่นเดียวกัน ก็จะเป็นผลดีกับร่างกายเรา แล้วก็ถ้าเราจะซื้อไปฝากคนในครอบครัวนะคะ ก็จะได้ไม่เกิดอันตรายต่อสุขภาพของเขา อาจจะไม่เห็นผลทันทีหรอกค่ะ แต่ยังไงก็อาจจะเห็นผลในเรื่องของการสะสมแบบเรื้อรังแน่นอนค่ะ